ทุกคนดูนี่เราแอบมา เล่นห้องแอร์นะครับ โอ้มันห่อนแฮง นางรำกำลังรำอยู่นะครับทุกคน นี่อีหลาอยู่นี่เปิดแอร์เครื่องเดียว มากับน้องสาวมมส แมน เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาจูงไปโลดอีหลาคือคู่กับใคร
คู่กับ ตัวสูง
เออ ให้น้องจูงไปโลดเฮามาตากแอร์ก่อน ไม่ไหวแล้วเราจะไปเปลี่ยนรองเท้ากับน้อง หอดเครื่องทั้งแล้วอดเอาอีหล่ะ
สู้สู้
ใช่สู้ๆ
สารคามบ่แพ้สารคามบ่แพ้
<laughs> สารคามบ่แพ้ไผ่บ่
สารคามบ่เคยแพ้ไผ
ได้กับแพ้ซะงั้นเนี่ย
แพ้ศรีบุญเรือง
<laughs> แพ้ซะ
โอ้ยนอนไอ้คนเราให้กะไทยเฮาน้องพี่บุญบังไฟมือนี้ดีแต่สู่แนววันขับแล้วฝนคำลงมาฟ้าพี่น้องลำเม็ดกะหับโอยหับปืนเกินวันเมื่อฝนดีน้ำทะเลหน้าก็น้ำหมูดมล้วนสุดสอนอุปาบอนนำทาน้ำไหลไฟบ่มีหน้าส่วนสวัสดิ์ยอยองพวกพี่น้องทำหน้าทำให้ฝนตกใจแม่นพื้นหน้าเขาเตียงเตียงฝนดีเยี่ยมนำทางมีหลายเทบ่ไผ่ลังดินสู่ดินลงพื้นเอาบุญบังไฟปีนี้ผู้สาวกำดีออกมาฟอนลำยกย้ายนำฟังมงเอิญก้าวยังเดินสวยงามโสภาถึงเวลาโอบังไฟแห่พวกพ่อแม่ออกมาฟอนลำเสียงร้องที่ขึ้นนำเสียงร้องที่ขึ้นแม่น้องสาวอยากใจไทยเมืองน้องสี
สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะเดินกลับที่พักนะครับเพราะว่าน้องเขากำลังซ้อมอยู่ เรา ร้อนเราก็จะเดินไปที่พักนะครับ ไปนอนอยู่ในห้องแอร์นะครับทุกคนที่พักเราก็อยู่วัดนะครับ เดินไปบ่ไกลไกลสิฮอด สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่กับน้องป้อนคนสวยนะครับอันนี้ทีมอะไรเนี่ย
พายมันค่ะ
ถ่ายคลิปลง YouTube ก่อน นี่ค่ะ
พัดคอ
เดินดูน้องๆแต่งตัวกันนะครับ น้องๆมมสเด้อพี่น้อง อันนี้แม่งานนะครับ
อันนี้ โอ้ยอยากเสียงเวอร์ ยอดเสียง ยอดตีเด้อมูเมจะเป็นรอย
อันนี้บรรยากาศน้องๆแต่งตัวนะครับ น้องๆมมส ขบวนนางรำนะครับน้องๆก็กำลังแต่งตัวกันเด้อพี่น้อง <coughs> ขบวนนางรำวันนี้หมู่บ้านสันติสุขนะคะวันนี้ น้องรถถังนะคะ กำลังแต่งตัวให้นางป้ายเรา นี่ก็นางไอนะคะน้องไอกับน้องผาแดง
กันไหมล่ะ
ขอจับหามน้ำล้ำเนี่ย
ไม่ได้ครับ เอา
<laughs>
ก็ไอบอย no lady boy
Lady Boy เหรอ
no I boy
เอ
no I boy no lady boy
อ โทโทลุคของน้อง <laughs> น้องปอนนะครับ
โดนบังคับแต่งครับ
เออปกติแต่งชายนะ
ปกติเป็นผู้ชาย
เราต้องหันมาทางนี้มันถึงจะไม่ย้อนแสงอย่างเงี้ย
ปกติเป็นผู้ชาย อันนี้ก็เพื่อนเอาเสื้อชั้นในมาให้
เออ นี่น้องๆมมสนะคะ
ใส่
แล้วที่อัพ
เอาก็ได้ทายคลิป
อยากทายน้อง น้องถังแต่งหน้า
บริเตียงค่ะพี่อาร์ม
ช่างแต่งหน้ารถถังนะคะ Facebook น้องรถถัง
โอ้ยนี่อื่นมาสร้างเต้นหนาหนาเท่าขา เต้นหนาเจ้าของกันยืออยู่เป็นเต้นหนาผู้อื่นที่ยุ่งใด
<laughs> ก็ได้อยู่สวยอยู่
เอาค่ะพี่อาร์มเนี่ยมาแต่งอันนี้พี่อาร์มให้แต่งดู พี่อาร์มให้แต่งทุกวัน
โอ้ยบอแต่งเจ้าของได้แต่เจ้าของก็ยือคือกัน อีหลีแต่เจ้าของก็ยือขนาดบ่ได้เต้นก็ขึ้
ปลูกต้อยฉันในบอ นี่
นคอนเสิร์ตแป๊บเดียวลงมายือแล้ว
ไปก่อนนะคะทุกคนไปมาแล้วค่ะ
โอเค มาดูน้องถังจะแต่งเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ <laughs> ติดตามได้เลย อันนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง ถ้าออกไปถ้าน้องๆกำลังแต่งตัวเสร็จ ยังไปทางไหน
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นี่นะคะทุกคนเขามาฮอดงานแล้วเรียบร้อยนะคะ
ชาวอำเภอศรีบุญเรืองขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
แต่คืนนี่มันบ่ต่อเนื่องนี่มันสิเอิ้นแต่ด็อกเตอร์แต่ได้เลยมันเลยเบรกจังน้อยเพิ่นบ่เอิ้นด็อกเตอร์
นี่เป็นขบวนที่เราอยู่นะคะ
<laughs> ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณท่าน
น้ำดื่ม30โหล ขอขอบคุณท่าน
ยือแล้วงามกโม
สถานีตำรวจผู้ไหนเฮาได้รับความสนุกสนานนะคะเซเว่น CPO ใช่ไหมคะโอเค
ไฟนะครับริมเขื่อนบั้งไฟนะครับอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ซึ่ง การเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับที่อยากมาเบิ่งบั้งไฟนะครับในมือนั้นนะครับมารับชมกันได้นะครับ นี่ก็เป็นลำดับขบวนแห่นะครับ ของทุกขบวนทั้ง 16 ขบวนเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะขบวนของชุมชนสันติสุขกำลังเดินทางมาหอดนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านอดใจรอสักครู่นะคะ จากที่เฮาเบิงอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นขบวนที่ใหญ่และสวยงามมากค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับสำหรับลำดับขบวนแห่นะครับ ขบวนที่1นะครับป้ายงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับขบวนที่2นะครับขบวนธงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับตามมาด้วยขบวนโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารนะครับขบวนที่4ครับโรงเรียนเมืองใหม่วิทยาครับขบวนที่5ครับวิทยาลัยการอาชีพศรีบุญเรืองครับขบวนที่6นะครับสกรกรมส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีบุญเรืองครับ ตามมาด้วยขบวนที่7ครับชุมชนสันติสุขครับและขบวนที่8ชุมชนเมืองใหม่ครับ
ค่ะต่อด้วยชุมชนสีเมืองใหม่ค่ะ ชุมชนดอนหัน ชุมชนสีเจริญ ชุมชนโนนสูงเปลือย ชุมชนม่วงแก้วนะคะ ขบวนของนางฟ้าจำแลงค่ะ ทีมงานสีบุญเรืองบวก และปิดท้ายด้วยทีมงานเจละเอียดค่ะ
ครับก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ ขบวนของชุมชนสันติสุขนะครับ ตามมาด้วยนางป้ายเลยนะครับป้ายสวยงามนะครับพี่น้องครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ
อันนี้สภาพจุดที่ 4 เรานะครับทุกคนดูดิ
เพราะจะเป็นคำว่าหิวค่ะ หิวค่ะ
อันนี้สภาพจุดที่ 4 นะครับ เราผ่านมา 4 จุดแล้ว ดูทุกคน ทุกคนอยู่ในสภาพที่
คือจังอันนั้นเนาะคือจังอันเที่ยงก่อน พระก็เป็นพระบิดายังก่อนพระพุทธด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เดี๋ยวมัน จะดีเอง เดี๋ยวมันจะดีเอง เดี๋ยวมันจะดีเอง เบิ่งนอนหอดกลางถนนพี่น้องนางล้ำบ่ไปล้ำน้ำเขาเขาพากันล้ำอยู่ทวนทวน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้องเขาลำ แต่น้องมันยังแบบบ่ไหวแล้ว นี่เป็นขบวนเรานะครับ ทุกคนเราไม่ไหวแล้ว เราจะไปเปลี่ยนรองเท้ากับน้อง เออ หอดเครื่องทางแล้วอดเอาอีหล่ะ
สู้สู้
ใช่สู้ๆ
สารคามบ่แพ้สารคามบ่แพ้
<laughs> สารคามบ่แพ้ไผ่บ่
สารคามบ่เคยแพ้ไผ
แต่กับแพ้ซะอย่างนั้นนี่
แพ้สีบุญเรือง
<laughs> แพ้ซะสีบัวเหลืองเฮ็ดบาปคัก ทุกคนดูนี่เราแอบมา เล่นห้องแอร์นะครับ โอ้มันห่อนแฮง นางล้ำกำลังลำอยู่นะครับทุกคน นี่อีหลาอยู่นี่เปิดแอร์เครื่องเดียว มากับน้องสาวมมส แมน เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาจูงไปโลดอีหลาคือคู่กับใคร
คู่กับ ตัวสูงสูง
เออ ให้น้องจูงไปโลดเฮามาตากแอร์ก่อน แมน ทุกคนดูเราอู้มาอยู่กับน้องๆมมส
ร้อนมากข้างนอกร้อนมากไม่ไหว
<laughs> มาเปิดแอร์ อันนี้เพิ่นเปิดไว้แล้วเดี๋ยวพี่น้องเขาไม่ได้มาเปิดเองเด้โดยละพนักการ แล้วก็เปิดแค่พัดลม ร้อนอีดี ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงปรำพิธีแล้วนะครับ ป้าแม่ พาอำไปวัดก่อน ก็หอดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเราก็ได้ขอน้องรถถังกลับก่อนนะครับ เหนื่อยมากวันนี้เสนอคำว่าหยือเบิง หยือเบิดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เรามากลับที่พักเรา ครัวเราถึงห้องแล้วครับ สภาพห้อง เหนื่อยมากวันนี้
เทศบาลตำบลโนนสูงเปือยนะคะ คุณไพบูลย์แฝงเมืองคุกค่ะ เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ได้แก่ชุมชนสันติสุข
ชุมชนสันติสุขนะครับ
สันติสุขเชิญ
สันติสุขมาครับ ได้ภาพนี้ด้วยครับโดยการนำของผู้ใหญ่พงเดชพิสถาน อีกจักเดือนก็จะกระสิ้นผู้ใหญ่บ้านนั่นนะ บ่แม่นเดือนหน้าหรือมื้ออื่นมื้อฮื้อแต่บ่แม่นติสันติสุขนั่น อีก2 มื้อ <laughs> โอ้ย สุดท้ายแล้วบั้งไฟปีนี้นะครับ
เราก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับ แก้งคร้อ ขณะนี้เวลา 18:43 น. กำลังเดินไปเอารถเบิ่งหัวกันอยู่ บ๊ายบาย วันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือการไปร่วมขบวนแห่ของอาร์มนะครับ ที่บุญบั้งไฟศรีบุญเรืองนะครับ ผ่านไปด้วยดี แล้วก็ยินดีกับน้องๆ มมส นะครับ ที่ชนะเลิศขบวนฟ้อนรำชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ผมยินดีด้วยนะครับ น้องกะสู้คักอีหลี กะยินดีนำน้อง เหมาะแล้วแหละที่น้องได้ที่หนึ่ง กะสู้กันคัก นางรำฟ้อนสี่ห้ารอบ เมื่อยคักอีหลี ขนาดคนย่างยังเมื่อยอ่ะ บ๊ายบายทุกคน